สวัสดีทุกคน วันนี้ก็เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์วีซ่ากันแล้วนะ
สวัสดีตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไป BTS นะทุกคน BTS อารีไปไหนนะ
ไปสถานทูตกันจ้า
ไปสถานทูต ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะทุกคน สถานทูตอเมริกา
A few moments later.
เอ้ผ่านแล้ว เย้
ผ่านแล้วจ้า
ดีใจไหมความรู้สึกเป็นยังไง
ดีใจ
รู้สึกยังไงบ้าง
ชิวๆจ้ะแต่ว่าสองคนหน้าไม่ผ่านเว้ยใจหล่นตุ๊บ
ตุบอยู่นะ ตุบแบบเมื่อกี้ปล่อยไก่ด้วยนะคำถามแรกคือ ตอบผิด <laughs> แต่ว่าพอแก้ใหม่ก็โอเค
ใช่ร่าเริงเข้าไว้พวกเรา
จริงแบบทำตัว alert พูดเยอะๆ พูดอะไรก็ได้ให้เขารู้เรื่อง
เอออธิบายเข้าไว้อะไรถามคำตอบค่ะ
ใช่
พูดได้เพราะว่าผ่านแล้ว
งงนะ เอ๊ะ งงนะ แต่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ สู้ๆช้อปปิ้งแก้เครียดหลังจาก
หลังจากเครียดมาทั้งคืน
เครียดมาแบบ โอ้โห ใจเต้นเหนื่อยกายเหนื่อยใจ
ถ้าไม่ผ่านจะทำยังไงดี คำถามที่คิดทั้งคืน
จะบินไป <laughs> สัมเชียงใหม่เลย
ฮัลโหลทุกคน สวัสดี วันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องที่เราไปสัมภาษณ์วีซ่ามา วีซ่าอเมริกา ก็จะเป็นวีซ่าที่ J1 ก็คือเป็น Exchange Visa ก็สำหรับวีซ่าไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม เช่น Work and Travel หรือว่าแบบ Au Pair อะไรอย่างนี้นะทุกคน ก็วันนี้ไปสถานทูตอเมริกามา ทางเข้าก็ลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากแบบ oh my god แล้วร้อนมากวันนี้คือจาก BTS ใช่ไหมเดินไปคือแบบเหนื่อยมากกว่าจะเข้าไปได้ยามตรวจแบบ 4-5 รอบ แล้วคือก็ต้องไปนั่งรออีกนานมากแบบว่า นานไม่ไหวนานแบบไม่ไหวจริงๆ อากาศก็ร้อนแบบนั่งรอแบบชั่วโมงเกือบชั่วโมงได้ก่อนที่จะได้เข้าไปโซนห้องแอร์นะทุกคน ก่อนเข้าไปใช่ไหมมันก็จะมีแบบให้ไปนั่งรอร้อนๆก็แบบข้างนอกก็จะเป็นแบบต้นไม้ใบหญ้าแบบมีต้นโพต้นไทรแบบขุดคลองขึ้นมารอบสถานทูตเลยแล้วก็แบบเจอตะกรวดจ้าไม่รู้แบบเรียกว่าตัวเงินตัวทองหรือว่าตัวอะไรดีแต่แบบเหมือนเป็นลางนำโชคคือชีมาขุดหาหนอนทาน <laughs> ข้างๆที่เรานั่งเลยแล้วคือเก้าอี้เราก็คือมีนกมาใส่อะไรอย่างงี้แต่แบบ โชคดีทั้งนั้นเลยแบบลางบอกเหตุคือดีมากโอเคหลังจากนั้นคือเข้าไปใช่ไหมห้องแอร์ก็จะแบบก็จะมีสัมภาษณ์สองรอบก็คือสัมภาษณ์กับพี่คนไทยที่เขาจะถามแบบประวัติส่วนตัวเราแล้วก็ไปสัมภาษณ์กับท่านกงสุลที่เป็นฝรั่งก็ทรงผมพระสงฆ์เลยจ้าก็คือหล่อมาก <laughs> แล้วแบบชอบมากแบบว่าเขาถามดีต่อมาน่าจะเป็น part ที่ทุกคนรอคอยมากที่สุดก็คือเป็น part สัมภาษณ์กับกงสุลก็คือคำถามแรก What are you studying in university and <laughs> เวลพอเราฟังใช่ไหมเราฟังไม่ทันเราก็แบบตอบว่า I'm gonna go to work in the United States <laughs> แบบว่ามันผิดใช่ไหมแบบว่าเราก็เลยแบบพอได้เห็นหน้าเขาแบบ no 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 แล้วเขาก็แบบ repeat questions แบบพูดคำถามอีกรอบ แล้วก็ตอบว่าบอกคณะแล้วก็ปีที่เรียนแล้วก็เรียนอะไรไปใช่ไหม ก็บอกว่า I'm a fourth year law student at Chulalongkorn University. Yep. แล้วก็คำถามที่สองก็คือ Where will you go to work in US? แล้วก็ตอบไปว่า Stop and Shop Provincetown, Massachusetts State แล้วก็ข้อ 3 ก็คือ Where is Provincetown? แบบได้คำถามที่แปลกมากทุกคนก็แบบโหเราก็ต้องอธิบายแบบ It is in the Massachusetts state around Cape Cod. Yep. โอเคทุกคนคำถามสุดท้ายก็คือ When will you take a bar? ก็คือศัพท์ทางกฎหมายมากแบบจะสอบแบบเนติบัณฑิตเมื่อไหร่ก็เลยบอกว่า after come back to Thailand ซึ่งจริงๆแล้วไม่สอบ
โอเคทุกคนแล้วก็เขาก็ถามว่าขอ transcript แล้วก็ถามว่าอ่านเอกสารสิทธิ์หรือยัง แล้วก็ your visa is approved.
ก็วิธีการเตรียมตัวก็ง่ายๆ ก็อาจจะเข้าไปดูในเพจ Facebook รีวิวว่า WorkandTravel รีวิว WorkandTravel Thailand หรือว่าแบบแล้วเราก็ฝึกเตรียมคำถามเอาไว้ให้พร้อม แล้วก็ตอบได้ทุกคำถาม วันนี้ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้แล้วแบบประสบการณ์ที่เราจะมาแชร์เกี่ยวกับการไปสัมภาษณ์วีซ่า J1 for Work and Travel Program เป็นครั้งแรกอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกสนุกนะแบบว่าตื่นเต้นตอนแรกๆ แต่แบบนอนตั้งแต่4-5 ทุ่มแต่ว่านอนไม่หลับพลิกตัวไปพลิกตัวมาตี 3ถึงหลับอะไรอย่างนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆที่จะไป WorkandTravel ก็จะได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของเรามากขึ้นอะไรอย่างนี้ก็รู้ว่าใครที่จะไป au pair แบบเลี้ยงเด็กน้อยอะไรอย่างนี้ สู้ๆทุกคนทำได้ แค่แบบมั่นใจ แล้วก็อธิบายเยอะๆ แบบอธิบายจนกว่าเขาจะเข้าใจ Fighting everyone, you can do it.